วันนี้กองทัพ ULife Health Buddy พร้อมแล้วเพื่อเดินหน้าไปดูแลสุขภาพคนไทย ทุกจังหวัดทุกพื้นที่ ULife Health Buddy คือคู่หูสุขภาพดี ผู้ช่วยดูแล ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และให้คำแนะนำด้านสุขภาพอย่างมืออาชีพ เพราะสุขภาพดีเริ่มที่การเข้าใจตัวเอง และมีเพื่อนที่เข้าใจอยู่ข้างคุณ ไม่ใช่แค่ให้คำแนะนำ แต่เราพกพา Smart Pulse วัดความเครียดและหลอดเลือดเบื้องต้น พร้อม Longevity Test ประเมินสุขภาพแบบองค์รวม เพื่อรู้ก่อน ป้องกันก่อน ULife Health Buddy คือผู้เชี่ยวชาญสุขภาพแนวใหม่ ที่รู้ลึกลงมือจริง และพร้อมอยู่ข้างคุณ เพื่อดูแลและเปลี่ยนแปลงชีวิต
เรากำลังสร้างกระบวนการเปลี่ยนแปลงสุขภาพคนไทย โดยคนไทยนะคะ ด้วยหัวใจที่ใส่ใจอย่างแท้จริงค่ะ
วันนี้หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้ว่าสุขภาพตัวเองเนี่ยนะครับอยู่ในเลเวลไหนนะสุขภาพดีไม่ดี ULife Health Buddy นี่แหละครับจะมีเครื่องมือนะอย่าง Smart Pulse เองอย่าง Longevity Test เองนะครับออกไปช่วยประเมินสุขภาพของผู้คนนะครับแล้วท่านก็จะได้รู้ว่าท่านเนี่ยต้องดูแลตัวเองยังไง
เราออกแบบการเรียนรู้ให้ทุกคนเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง และเป็นผู้ให้คำแนะนำได้อย่างมืออาชีพ
พี่น้อยภูมิใจที่ได้ดูแลคนรอบข้าง แล้วก็ได้ดูแลชุมชนด้วยค่ะ
เชื่อไหมครับ พวกเขาไม่เคยรู้เลยว่าความเครียดมันส่งผลกับหัวใจของเขาได้ถึงขนาดนี้
วันนี้มีทั้งความรู้ และก็มีภารกิจที่ทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นค่ะ
สุขภาพของคุณอย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยใส่ใจ วันนี้ ULife Health Buddy พร้อมไปพบคุณประเมินสุขภาพเบื้องต้น รู้เร็ว รู้ทัน ดูแลสุขภาพ ป้องกัน ดีกว่ารักษา เพื่อสุขภาพดี แข็งแรง ยืนยาว ติดต่อ ULife Health Buddy ใกล้คุณ รับการประเมินสุขภาพเบื้องต้น พร้อมคำแนะนำจากผู้รู้ใจได้แล้ววันนี้
ULife Health Buddy ULife Health Buddy ULife Health Buddy.